สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะครับ เสร็จแล้วนะครับงานชั่วโมงอะ เสร็จปุ๊บก็ย้ายเจ้าการยาว มาลุยงานที่อื่นกันต่อครับ หกล้อดั้ม ได้วิ่งดินกันแล้วหลังจากเจ้าการยาวไปรับจ็อบ งานชั่วโมงครับเพิ่งเสร็จครับวันหน่อยๆนี่ มาทำอะไรครับนี่มาทำการขุดบ่อครับที่แรกเจ้าของเขาชักร่อง ปลูกต้นมะพร้าว แต่ไม่ประสบความสำเร็จ เลยเปลี่ยนแผนครับ เปลี่ยนจากการชักร่อง กลับเป็นบ่อเลยฮะ อ่ะขุดบ่อเลยฮะ นี่ อาจารย์ทุยเรากำลังจะแบะคูออกมานะ แบะคูให้กว้างขึ้นเพื่อให้หกล้อ ถอยเข้ามาครับถอยเข้ามาเอาดิน นี่ประมาณกี่ร่องอ่ะหนึ่งสองสามสี่ร่องครับ สี่ร่องชักร่องไว้ปลูกต้นมะพร้าว ไม่ประสบความสำเร็จไม่เอาแล้ว เปลี่ยนเป็นบ่อดีกว่าขุดบ่อดีกว่าครับ กว้างเหมือนกันนะ เนื้อที่นี่ เกือบจะเป็นไร่เลยนะผมว่า เกือบเป็นไร่เลยฮะ ดูดิ มันแรงขนาดไหนฮะ ขนาดหน้าดินนะยังแข็งฮะ ขูดยังไม่ค่อยจะเข้าอ่ะ ฝุ่นก็ตลบอบอวนเลยนี่เอาทิ้งไปซะ ไม่มีประโยชน์แล้วไม่เอาแล้วฮะ อืม แบะคูให้กว้างก่อนนะครับเพื่อให้หกล้อถอยมาเอาดินครับ เห็นสภาพอย่างนี้ ไม่น่าจะมีปัญหาฮะ คงจะวิ่งได้สบายครับ แข็งขนาดนี้ฝุ่นเยอะขนาดนี้ ดูดิขุดไม่ค่อยจะเข้าเลยฮะแข็งหน้าดูเลย แต่ผมคิดว่ามันน่าจะแข็งหน้านะ แต่ข้างล่างนะอาจจะนุ่มอาจจะขุดเข้าง่ายฮะ เพราะพื้นที่บริเวณนี้ หน้าดินมีแต่ทรายอย่างนั้นเลยแต่ด้วยว่าขาดความชื้นครับดิน ก็เลยแข็ง อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ทุยแบะคูก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามตอนที่ตักดินขึ้นดำครับ หัวหน้าแม็กก็ดันช่วยฮะอยู่ด้านหลังแหละ อยู่ด้านหลังเจ้ากันยาวฮะ ค่อยๆเอาทีละคูไปก่อนฮะ หรือยังไงครับยังไม่ทราบเหมือนกันว่าอาจารย์ทุยจะวางแผนยังไงแต่รู้ว่าทำให้เป็นบ่อขุดให้เป็นบ่อฮะ ดูฮะ แบะคูออกมาก่อนครับให้กว้างฮะงานนี้ ถอยไม่ดีมีตกล่องครับมีตกคูฮะหกล้อดำ <laughs> แต่ถอยไม่ดีนะมีสิทธิ์ตกล่องนะ เออบรรดาทีมงานหกล้อดั้ม นั่งใจเย็นเฉียบครับรอเจ้าการยาว แต่งคูสะก่อนโอ้ดูดูครับบดบด ก้อนมันใหญ่ เดี๋ยวผมอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าได้เห็นมุมกว้างฮะ อ่ะ เอาตรงนี้นะครับเริ่มเอาตรงนี้แหละ ตรงนี้ก็น่าจะปั้น เอาดินมาใส่น่าจะให้ขยายมันกว้างขึ้นนะน่าจะเอาประมาณนี้แหละ เห็นไหมดินข้างล่างร่วนดีนะ แต่ข้างบนมันแข็งครับโอ้ดินทรายเลยข้างล่าง อ่า เป็นทรายเลยครับข้างหน้านี่ มันแข็งหน่อยแต่ข้างล่างนี่เป็นร่วนเลยร่วนดินทรายนะ เอาพร้อมแล้วครับ อย่าค่อยเอาไปเทียร่องนะเทียร่องนะ ลอกก็คงจะให้มัน เสมอกับพื้น ก้นร่องก่อนนะ ผมคิดว่างั้นนะ แล้วเสร็จแล้วค่อยล้วงลงลึกอีก เอาให้ได้ระดับนี้ก่อน ระดับพื้นก้นร่องฮะ ก้นร่องที่ชักร่องฮะโอ้เอาระดับนี้ก็ ดินไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันนะ เยอะ เอาหัวหน้าวายขอก่อนเลยฮะ จัดไป กลัวอย่างเดียวเลยกลัวจะถอยตก <laughs> ตกลงน้ำ แต่ระดับนี้แล้วน่าจะไม่พลาดนะครับถ้าไม่หลับในซะก่อน ระดับฝีมือขับหกล้อแต่ละคันนี่ถ้าไม่หลับในซะก่อนนะผมคิดว่าน่าจะไม่ถอยตกลงน้ำหรอกฮะ นี่เห็นไหมฮะพอล้วงลงลึกลงไปหน่อย ชักเห็นดินทรายแล้วนี่ ดินสวยๆครับ โอ้ยทางนี้ ต้องหลบก่อนหลบก่อนเอาถอยไปถอยไปถอยไป โอ้ดินสวยมากเลยข้างล่างครับเป็นดินทรายเลย อาจารย์ทุยจะไม่ลองทางก็เลย อ่ะพอละบีบแต่ละ นี่ ไม่มียุบครับ มีแต่โยกไปโยกมามันแข็ง ไปแล้วครับ หัวหน้าวายคันแรก ตีโค้งครับแล้วก็ออกไปตามแนวรั้วนี่ฮะ จากบ่อไปถึงถนนนี่ก็ ผมว่าประมาณแค่ร้อยเมตรครับโอ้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  นี่ กันชนนี่เกือบจะชนกับเสาเลย ตีโค้งพ้นเปล่าหรือมันแคบอ่าต้องโยกอีกทีหนึ่ง ต้องกะช่วงให้ถูกนะ กะไม่ถูกนี่ หน้ารถอาจจะไปเจิมเสารั้วได้นะ ห่างประมาณคืบหนึ่งเมื่อกี้นี้ มันติดต้นไม้ฮะ พอไปได้ก็สบายแล้วทางเริ่มกว้างแล้ว อ่ะคิวต่อไปครับคิวต่อไป อาจารย์ทุย ชูรอไว้แล้ว นี่ฮะ เพราะความ แห้งแล้งครับ ต้นมะพร้าวดูดิธรรมดานี่ ปลูกตามคูนี่เต็มเลยนะเหลือไม่กี่ต้นเองทางนู้นก็เหลือแค่สองต้นเองอะ นอกนั้นนี่หาไม่เจอเลย ตายหมด แรงไม่แรงที่ดูเอาครับในร่องน้ำนี่ไม่มีน้ำเลยสักร่องนึงอะผมเดินดูแล้ว แห้งกิ๊กเลยเนี่ยมีเฉพาะตรงนี้เดียวมีแต่ขี้โคลนเนาะ นอกนั้นพื้นข้างล่างนี่แห้งหมดเลยฮะ นี่สงสัยอาจารย์ครูอาจารย์ทุย จะเอา ภูสะนี่ออกก่อนนะ นี่ลากให้มันเสมอกับพื้นก้นบ่อ พื้นก้นคลองครับพูดผิด ก้นชักร่อง ถอยมาเรื่อยๆก่อนทั้งหมดสี่ร่องอ่ะ และทีนี้ พอ ร่องมันหายหมดแล้วออกหมดแล้วปุ๊บทีนี้ก็โล่งแล้วลงชั้นสองได้ฮะ ชั้นแรกนี่เอาหน้าดินไปก่อนนะ โอ้โห ข้างล่างนี่ทรายล้วนๆเลย อ่ะ คันที่สองครับ แข็งโป๊ก วิ่งสบายฮะ เดี๋ยวมาดูคันนี้ดิ จะตีโค้งพ้นไหม หน้านี่จะไปเจิมกับเสารั้วไหม เดี๋ยวรอดูฮะ อ่ะ ซูมไม่เห็นกันชัดๆเลย <laughs> ต้องกะให้ถูกนะ เอ๊บเอ๊บ อ่ะห่าง โอ้ โดนต้นไม้ โดนต้นไม้ เบียดไปโดนต้นไม้หน่อย โอ้โห ต้นไม้นี่แกว่งเลยเมื่อกี้ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หลังจากเจ้ากันยาวไปรับจ็อบ ทำงานชั่วโมงก่อนที่หนีฝนกลัวเจ้าของเขากลัวฝนมาฮะ เลยเร่งไปทำงานให้เขา เสร็จแล้วก็มาวิ่งดินกันต่อครับ ย้ายมาที่ใหม่ฮะ เปิดบ่อใหม่ฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ